ให้ความเคารพรักและศรัทธา ชาวชลบุรีและเขตใกล้เคียงนะครับ ซึ่งค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนแรกของการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ปิดทองขอพรบูรพาจารย์ และองค์องค์หลวงพ่อปี่ของเราที่พวกเราให้ความเคารพรักและศรัทธา พวกเรามางานคอนเสิร์ต โฟร์ เอส Thailand ได้รับความไว้วางใจ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดรวมไปถึงคณะกรรมการวัด ให้มาทำการแสดงในรูปแบบของมหกรรมคอนเสิร์ตในคืนแรกพร้อมกับศิลปินในค่ำคืนนี้ น้องไรอัลกาจบัณฑิตแชมป์สองร้อยสมัย ขอเสียงแฟนคลับไรอัลหน่อยแล้ว นี่ เยอะแยะมากมายทั้งซ้ายทั้งขวา
ไปเลยโบมาคนเดียวเอาไปให้โบอ่ะไปนู้น
น่ารักทุกคนมีป้ายไฟมาด้วย ผู้มีเกียรติครับก่อนที่พบกับน้องไรอัลกาจบัณฑิต มีหนึ่งศิลปินจากบริษัท โฟร์ เอส Thailand ที่จะอนุญาตมาฝากเป็นของฝากของฝันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ท่านนั้นได้รักษาไว้ในอ้อมใจของท่านสักคนหนึ่ง
จะได้ไม่ต้องเดินมานี่
ไม่เป็นการเสียเวลาครับกับศิลปินสาวท่านแรก
เออกระเป๋าเขาก็เอาของเราไปใส่
กับน้องมายมิ้นท์ณัฐกมล โฟร์ เอส Thailand ครับ
น้องคนนี้อะน้องผู้หญิง น้องผู้หญิงคนเนี้ย
เสียงปรบมือต้อนรับน้องไมมิ้นดังๆครับ
สา ลาบวชบวชใจ แท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลักตัดอะไร ไม่เอา เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดมันเอาไว้ ไม่ได้รู้ จะเคียงคู่แนบข้าง สร้างเรือนหอเหมือนจมตายในน้ำลันตำก็ จะมาขอปันข้างเลิกรักไหล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนยังไม่ผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคราง ช้ำหรือดี ต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่ขนาด ยิ่งคนยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้านี้ รอยมนต์มองมัวชั่วชีวิตเมื่อชาตินี้บาปนำ ช้ำใจ ไม่นาน
เสียงปรบมือต้อนรับน้องมายด์มิ้นท์และกมลโฟเอสครับ